สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับรถกระเช้าครับอ่าเป็นกระเช้าเป็นแบบแท็กนะครับแท็กยางของ MAEDA นะครับ อ่ากระเช้าขนาด เก้า เมตรนะครับความสูง เก้า เมตร อ่าดูเครื่องกันก่อนครับ อ่าตัวนี้ครับเครื่องยนต์ อีซูซุ ครับสามสูบนะครับเครื่องดีเซลสามสูบ ปั๊มนะครับอันนี้แพ control นะครับ กระเช้าระบบน้ำมันนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มากับแท็กยางครับตัวนี้แท็กยาง นะครับความสูง เก้า เมตรนะครับ ชื่อรุ่นตัวนี้ก็ เอช เอฟ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ก็ปีผลิตอยู่ประมาณ สองพันหก นะครับก็ค่อนข้างใหม่นะครับเป็นระบบที่ไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับก็ไม่ถึงกับว่าใหม่จนเป็นไฟฟ้าทั้งระบบนะครับ มีสลีนอยบ้างนิดหน่อย อ่านี่ครับสเปคนะครับก็จะสูงที่ เก้า เมตรครับความสูง วัดที่พื้นนะครับของกระเช้านะครับ คำสั่งนะครับตัวนี้ก็เร่งเครื่องตรงนี้ตัวนี้แค่ สามพัน ชั่วโมงนะครับ สามพัน ชั่วโมง สั่งงานจากด้านล่างได้นะครับหรือว่าจะด้านบนก็ได้นะครับ น้ำหนักตะกร้าก็รับได้สองร้อยกิโลนะครับ ความสูงสุดได้เก้าเมตรนะครับ อ่านี่ครับชุดตะกร้านะครับ มีคอกล้อมให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ครับรับได้สองร้อยกิโลนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปนะครับทดสอบระบบกันนะครับ อ่านี่ครับก็ control นะครับตรงนี้มีทั้งหมด หก ตัวนะครับ อ่ะดูกันมุมกว้างๆนะครับ ตัวนี้คู่นี้เอาไว้สำหรับเดินนะครับ อ่าเดินแท็กนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ อ่าชุดนี้ยกบูมนะครับ คู่นี้ครับ อ่าเราก็จะได้มุมมองที่กว้างขึ้นนะครับก็กระเช้าเอาไว้สำหรับงาน service ในที่สูงๆนะครับ อ่าไม่ต้องกลัวนะครับพวกนี้มันจะไม่ไม่ทรุดไม่อะไรถ้าเราไม่ได้น้ำหนักเกินในกระเช้านะครับ สำหรับคนเดียวก็ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลก็สบายๆนะครับ อ่านี่ครับคู่นี้นะครับยกได้ สบายๆเลยนะครับ นี่ครับ ได้มุมมองกว้างๆเลยนะครับ ใช้งานได้ครับพร้อมใช้เลย อ่าตัวนี้ครับสำหรับเอียงตะกร้าครับ อ่าสไลด์เข้าที่แคบๆได้นะครับแล้วก็สวิงได้ นะครับ อ่านำเข้านะครับตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ รับประกันไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ อ่านี่สไลด์ตะกร้านะครับ สวิงตัวได้นะครับ โอเคครับ พร้อมใช้งานนะครับ MAEDA นะครับตัวนี้ เก้า เมตร รุ่นใหม่ครับ ปี สองพันหก นะครับ สนใจก็ลองมาดูรถได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์นะครับ ขอรูปขอวิดีโอทดลองใช้งานเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ครับ เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สี่ นะครับ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม นะครับ โอเคครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆ แค่มือเดียวก็ทำงานได้นะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ดีเซลด้วย สาม สูบ อีซูซุ ครับ MAEDA นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบเหยียดให้สุดกันนะครับ อ่า นี่ครับ ถ้าสุดแล้วนะครับ จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ เก้า เมตรนะครับ วัดที่พื้นนะครับ ลงมานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะครับ